มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าแต๋นเผยรู้ ลุงพล ต้องเจอรวบ ล่าสุดนะคะ FC เตรียมทรัพย์สินเป็นล้านช่วยประกันตัวค่ะ จากกรณีวันนี้นะคะ 2 มิถุนายน 2564 ตำรวจคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ มาสอบปากคำที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารนั้น ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ วันที่ 3 มิถุนายน 2564 รายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 รายงานว่านางสมพรหลาโพ หรือว่าป้าแต๋น ภรรยาของลุงพล กล่าวว่าตอนนี้สามียังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แม้จะถูกแจ้ง 3 ข้อหาแล้วก็ตามนะคะ ที่ผ่านมารู้ตัวมาตลอด เรื่องการถูกหมายจับเพราะกระแสมันแรง รู้อยู่แล้วว่าสักวันต้องโดนแบบนี้ ก็ได้แต่ทำใจ โดยลุงพลไม่ได้เครียดอะไรนะคะ ทำใจได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเหตุที่ไม่อยู่บ้านในช่วงกลางดึก จนตำรวจไม่เจอ เป็นเพราะว่าตนเองกับสามีเดินทางมาหาทนายความที่กรุงเทพ เพราะมันมีกระแสแรงเรื่องการออกหมายจับ พอปรึกษากับทนายแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเข้าพบกับผบ.ตร.ยืนยันว่าไม่ได้กังวลอะไร จากนี้ก็จะต่อสู้คดีต่อไป ล่าสุดนะคะมีรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 รายงานว่าป้าแต๋นเผยหลังเข้าเยี่ยมลุงพลช่วงเช้าวันนี้นะคะ โดยยืนยันว่าเตรียมจะประกันตัว โดยมีหลักทรัพย์เป็นเงินบริจาคที่มี FC หยิบยื่นมาให้ ยืนยันว่ามั่นใจในตัวทนายตั้มและมั่นใจกับสามีด้วยเพราะไม่ใช่คนกระทำผิด จากนี้ก็ต้องพิสูจน์ความยุติธรรมให้กับตัวเองต่อไปค่ะ รายงานระบุเพิ่มเติมนะคะว่าทรัพย์สินที่ FC ของลุงพลเตรียมไปประกันตัวนั้นเป็นหลักล้าน แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเงินสดหรือว่าหลักทรัพย์นะคะ ขณะที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มได้เดินทางเข้าเยี่ยมลุงพลโดยเปิดเผยว่าหลังจากนี้จะยื่นประกันตัว แต่ต้องขอความเมตตาต่อศาลเพราะที่ผ่านมาลุงพลไม่มีพฤติการหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน จึงจะขอประกันตัวออกมาต่อสู้ด้านนอก ซึ่งเตรียมหลักฐานแล้ว 70% ส่วน 3 ข้อหาของตำรวจมองว่าเป็นการคาดคะเนของชุดสืบสวน ไม่มีประจักษ์พยานบุคคลที่ชัดเจน ว่าลุงพลมีพฤติการตามที่ออกหมายจับ ส่วนกรณีที่ไปมอบตัวที่กรุงเทพเพราะว่าตอนแรกไม่มั่นใจว่ามีหมายจับจริงหรือไม่ จึงแสดงความบริสุทธิ์ใจไปมอบตัว แต่การที่ข่าวบอกว่าผบ.ตร.ไม่รับมอบตัวนั้น ตนเองมองว่าหมาย ที่เป็นหมายจับสามารถใช้ได้ทั่วราชอาณาจักร แต่หากท่านบอกว่าไม่มีอำนาจในการรับมอบตัวตนเองก็มองว่าอาจเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ